สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิม นะฮะคุณก็น่ารู้แล้วว่าผมนั้นชื่ออะไร พอมาตั้งนานแล้วยังไงล่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลย kv-สี่สี่ เอ็ม ปะทะกับ เจ้า จำได้ว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งของมันชื่อเอ่อชื่อ ไอ้รถนี่ก็มาบ่อยกันจัง โอเค ก็คือเหมือนแต่ก่อนมันชื่อว่า พี หนึ่งพัน แต่ตอนนี้ แต่เดี๋ยวนี้เขาชอบเรียกกันว่าราดอะไรสักอย่างอะที่ว่ามันเป็น R A โอ้ โอเค อย่าให้เสียเวลา โอเคเอ่อดูต่อเลย โย ระเบิดพีชีพเฮ้อเออ เออ เอออ้าวเฮ้ย อะไรวะเนี่ยอ๋อตายแล้วเฮ้ยปิดไปจะเปิด เปิด อืม อืม อืมโอ้ยเออ โอ้แสบตา
База, база, у нас проблемы.
แล้วเข้าสิโว้ย
Нас обнаружили, и мы встретили сопротивление.
จะ ต้องไปจ่อหินต่อนะโว้ย ไม่มีเวลามาก
Одна из гусениц вышла из строя.
พอเลยเฮ้ย
Мы на ремонте. Продвижение вперед невозможно. Сколько вам еще нужно времени на ремонт?
วันเวดี ให้หัวหน้า แล้ว พังมัวๆ
На ремонт уйдет около суток, но нам надо будет копать туннель в другом месте, так как впереди путь может быть заминирован.
ไป ไม่ต้องเปิดซับหรอก <laughs> ไม่ต้องเปิดซับละ
Черный
หรือเปิดดิ เปิดก็ได้
на kv сорок четыре. За ним пойдут остальные танки. Нужно как можно ближе
ขอโทษด้วยนะครับทุกคนเมื่อกี้นี้ที่ เสียงมันเบาเพราะว่ามันดังเกิน
отодвинуть их Мой господин, но это очень опасно. Мы можем потерять черного ратта.
อ๋อ มันชื่อ Black
Если бы я хотел его совета,
พี หนึ่งพันนี่เอง
я бы его спросил. Болван, я приказываю вам, что нужно делать, а ты должен выполнять.
โอ้
Атаку будем проводить ночью. Для большей внезапности. Это будет началом операции «Цунами». Простите, но почему цунами? Они смогут волну. Приказ очень обдуманный. Начать операцию.
อ๋อไม่ อันนี้มันเป็นการสู้กันครั้งแรก โอ้ขอขอประทานอภัยด้วย พอดีลืม อ๋อนี่ไง
เบื่อไหมอยากช็อป
นี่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 คือการต่อสู้ครั้งที่สองของเขาทั้งสองคน
แต่ต้องเลือก แต่ที่
โอเค เทสสอง คงไม่ทันแล้วล่ะ ช่าง <laughs> เออ จมหายไปเลย น่าวหรือตอนนี้นั่นเอง อืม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  อืมต่อต้านมันจะไว้ เออ เฮ้ยไม่ไหวแล้วตายแล้ว เออย่านี่เร็วมันมาแล้ว
Трусы, стоять! Сражаться до последнего!
การมันมันจบจบไปสิเฮ้ย อือหือ โอ้มีการผลักด้วยขาใหญ่
Выводите черного ранте, такого, какой есть! Иначе ка вэ сорок четыре от нашей армии ничего не оставит! Слушаюсь!
Yes sir โอ้ยังซ่อมไม่เสร็จเลย <laughs> อ๋อ เออ เออหลบไป อืม อะไร อ๋อเดี๋ยวว่าอืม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  อืมอืม
Остановите бегство! Кратте связал боем ка вэ сорок четыре. Так точно, но все, кто там был, в жуткой панике. Перекиньте этих убогих на левый фланг. Слушаюсь.
อ่ามีอะไรโว้ยไม่ เผามัน ถึงมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> โอ้โหใส่มาเป็นชุด อืมอืม อืม หัวหน้าทัพของฝ่ายโซเวียตและเยอรมัน อ่าระหว่างเผชิญหน้ากับเขาเรียกอะไรนะเอ่อ ยานเกราะพิฆาต สองคันมาเผชิญหน้ากันระหว่างเยอรมันกับโซเวียตนั่นเอง อืมแทบเละ อ๋อ โอ้เต็มหน้าเลยอืมอืม เปลี่ยน
Давай, давай!
แคมอน
Так держать. Атакуй.
อืม อืม พระเจ้า มันช่างงดงามเหลือเกิน <laughs> โอ้ ยิงกันไป Fire on Take over อืม โอ้โหเพิ่มความเร็วในการยิง โอ้ ไม่นะ โอ้ ถึงแม้จะไม่มีถังเชื้อเพลิงไฟ แต่มันก็ยังระเบิดได้ น่าจะมาจากที่ว่าแบบคือไฟมันน่าจะอยู่ถังไฟ ถังแก๊สมันน่าจะอยู่ใกล้ๆแล้วระเบิดเลย อืม เออ เกือบลืมเลย อันนี้เท่าไหร่ อ๋อ เจ็ดร้อยยี่สิบ อ่ะ ต่อไป อืม อืม โอ้ ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน อือ อือ แล้วข้าว พีหนึ่งพัน นายต้องทำได้ Come on ว้าว โอ้
Мой Ратте.
ไม่นะ พีหนึ่งพัน เอ้ยใช่พีหนึ่งพันชั้นเออ
Молодец.
นั่นแหละ มันก็ถูกแล้วป่ะ มันไม่ใช่ที ยิง อืม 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 เปิดโหมดป้องกัน เอ่ม จากฟากฟ้า เอ่ม ไม่รู้ จังเลย อืม บอกข้อมูลได้ละเอียดมาก ตัดไป แต่ก่อนบอกข้อมูลไม่ละเอียด ยิงไปมั่วซั่ว คราวนี้บอกละเอียดเต็มเต็มหัว จัดเต็ม <laughs> ป่าราบ เอาดิ พังทั้งคู่
Попала.
อย่างน้อย <laughs> เค วี สี่สี่ มันก็ยังเหลือแต่หัวแล้วเว้ย เอ้ยจะแล้วว่า เออ ส่วนใน พี หนึ่งพัน มันก็ยังอยู่เป็นลำตัวต่อไป แต่สำหรับ เค วี สี่สี่ มันก็จะต้องเหลือแต่หัว เงื้อ เอื้อ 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 อยู่ดีๆเป็นคนชั่วเฉยเลยช่าง อืม เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันมีคันหนึ่งที่ภูมิใจมาก คันไหนวะ เอ่อ โดราสี่สี่ โดรา It's my Dora ภูมิใจนำเสนอ อืม ใครที่อยากจะไปติดตามช่องเขาก็ จดไว้ได้นะ N A I อะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ อืม จดไว้ได้ เปลี่ยนแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง ไปได้ อืม ราชาแห่ง เค วี ซี ซี ได้บรรลุขึ้นใน เอ่ม การ์ตูนรถถังแห่งนี้แล้ว วันนั้นไม่ใช่ เจ้าตัวเขาเรียกอะไรนะ A K K A R L C C นั่น ว่าพอไปใช้แอปแปลภาษาแบบใช้แบบอะไร Siri พูดแล้วมันก็แบบเป็นอย่างนั้นอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกมันอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจ อันนี้เป็นโดราซีซี โอ้ยเขาทำมาสวยมาก สไตล์ของเขาคือเมกากอซิล่านั่นเอง จะสังเกตได้ว่าเสียงมันชัดมาก เพราะมันเป็นแบบเมกากอซิล่า อืม ยิงด้วย อืม อืม โอ้โห ตัดไปเอาไปหนึ่งชุด อ่า อืม อาเรีย เจ้าตรงเสียงอ่ะ อืม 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 เออ อ้วก ไปนะ น้องสาวท่าน เออ อะไร อันนี้อ้างอิงมาจากต้นฉบับเลย ถ้าเกิดคุณนั้นไปดูดีๆ จะเห็นได้ว่าเขานั้นมักจะเรียกว่าแบบ sister มั้ง นั่นแหละ น้องสาวเขา ใช่ เคยไปพิมพ์คุยกับเจ้าของช่องมาแล้ว น่า น่าเป็นน้องสาว ใช่ ของไอ ไอ เค วี ซี ซี หมายเลขสาม น่ะ ไอสามศูนย์น่ะ หมาอูก <laughs> เหมือนในหนังเลย ที่ว่ามันสู้กับก็อดซิลล่าใช่ไหม ที่ว่ามันชาร์จน่ะ ไม่นะ น้องสาวฉัน เย้ เออ อะไรวะ โอ้ อัปเกรดเหรอ อืม ยา เออ ของฉันเร็วกว่า อืม What the อ๋อ เดี๋ยว ลืม ข้างบนมีคำพูดอยู่ โอ้ ที จี ห้า มีอะไร เอ่อ รีบพาทุกคนออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้แล้วก็ ไม่ได้พายน้องสาวของไอ้ เค วี ซี ซี สามมาแล้วกัน หมายเลขสามมาแล้วกันไป อืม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 เอาไปสองชุดเลย โอ้โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โหจัดเต็มจริงๆอ๋อนั่นช็อต อ๋อนี่เด้ออันนี้มันอันนี้โอ้โหโอ้โอ้โหปืนมันยังใหญ่ เออ โอ้กระจอกมาก <laughs> อืม จะได้เจอดีอืม โอ้ ไม่ได้ต่างอะไรกับน้องสาวเลย <laughs> อันนี้ก็คู่รักมันใช่ไหมนี่ไง เอ้ยอือบล็อกได้จัดไป แล้วจะโชว์พลังให้ดู ของแกก็ซิล่าใช่ไหมของฉันเมกาก็ซิล่าเอาดิโอ้ สู้ต่อไป เจ๋งจะสู้อีกตายอืม โอ้ ตระกูล เค วี ซี ซี พังหมดเลยโอ้ตัดซ้ำอีกรอบ อืมโอ้ มันอยู่นั่นใช่ไหมอืม เออ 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 what the วะ อืม ป้าเอ้ยมันหายไปแล้ว เจ้าของช่องมาแล้ว I am the god อ่ะ อ่านี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเค เออ ตายแล้วเวลาก็จะหมดเมื่อมันถึงสิบห้านาทีแบบเออนั่นแหละเมื่อไหร่แล้วก็จะจะต้องปิด วิดีโอนี้ นั่นแหละก็คือจบแล้ว ไอ้คนไทยเอาคนไทยอีกสักคนหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอา อย่าเพิ่งก็จะจบแล้ว ทำงานมาหนึ่งปี